นี่คลิป test นะคะการ์ดจอ RX 570 นะคะ 4 GB นะคะ ตัวนี้เราขายแบบมีตำหนินะคะ พัดลมแกว่งนะคะ PCB ไม่เบี้ยวนะคะ เพจไม่เบี้ยวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมประมวลผลค่ะ ที่ GPU Z มองเห็นเป็น 570 4 GB นะคะ เดี๋ยวเรา test Full Mark กันนะคะ ตัวนี้นะคะพัดลมเริ่มทำงานแล้วนะคะ ยังไม่ full load นะคะ พัดลมทำงานอยู่นะคะ ตัวนี้นะคะผ่านนะคะ ตัวนี้ความร้อนอยู่ที่ 66 องศานะคะ ผ่านนะคะ ลูกค้าท่านไหนอยากเย็นกว่านี้ไปซื้อซิลิโคนมาใส่เอานะคะ